สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบครับ นะครับอยู่กับผมโอ๋ดั้มซิ่งครับผม นะครับคลิปนี้ก็ พาเจ้าซุปเปอร์เกตนะครับนี่ นะครับ มาอยู่บ้านแล้วเนาะนี่ นะครับมาอยู่แถวๆ เขตเฉลิมพระเกียรติครับ นะครับผม อู้บรรยากาศขนาดสี่โมงกว่ายังร้อนเลยครับนี่ นะครับอยู่แถวเอ่อเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับนี่ มาทำอะไรกันวันนี้ นี้เราก็ มารับตัวครับมารับตัว น้องใหม่น้องใหม่ นะครับ โอ้ยรถ เตะตุ้มเปะมาเลยครับนี่ บางฝุ่นมันคือเงี้ยเดะ วันนี้ก็นี่ มารับตัวเจ้าสมพงษ์ครับนี่ โอ้เจ้าของรถอยู่สองคนนี่
ไปขุด เอาคนมาบอกลบลบลบ
นะครับ รับตัวเจ้าน้องใหม่กลับบ้าน เจ้าของรถไปอยู่นี่ขโมยขึ้นรถกลับบ้านเลยนะนี่ฮะ ไม่มีใครอยู่สักคนเลย นะครับ
ยูทูบไป
YouTube ครับ YouTube ดูสิ ยังเหมือนเดิมครับ ตามเปิมแพเพอแห้งเหมือนเดิม นี่แล้วก็ อยู่บ้านโคกเมืองครับ พ่อตักอยู่ไส
อันนี้เนี่ย
ไปในแย้มตรงนี้เอง เอาไม่มีใครขับรถไถบ่ พอบ่
บอลไอ้ตอง
ต้องบ่อืม
อันนี้มันมีไผครับ
อืม ครับมารับตัวเจ้าสมพงษ์กลับบ้าน เดี๋ยวไปเช็ค เช็คเครื่องรอก่อน น้ำแห้งไหม เออ รถเพิ่งเอามาจอดบ่นี่เฮ้ยเพิ่งเอามาจอดบ่
แม่บ่หูครับ
เพิ่งทำไมมันซื้อห่อนๆ
เอามาจอดแต่เอาไปเห็นแต่ขั้นใหม่
อืม อ่ะเจ้าแก่มาแล้ว เอาน้ำพี่จะขวดแน่
ไปไปบ้าง
ไปบักแค้นเอาน้ำตั้งให้จะขวดแน่
แค่น้ำใส่ขวดดิ นั่นนั่นขวด
ขวดเอาขวดเปล่าเด้อ
แล้วไปใส่ไหม
เจ้าแก่มาแล้ว นู่น ไปเดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงโอ๋จัดการเองก็ได้เอา นี่ครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ฝากติดตามนะครับโอ๋ดั้มซิ่งครับสวัสดีครับเถ้าแก่มาแล้ว